พนักงานจับตาดูครับในเที่ยวนี้เจ้าแม่คำไหลครับจะสามารถล้างแค้นได้หรือไม่ในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายเอาชนะมาในเที่ยวแรกนั้นมาดูที่ว่า3คะแนนนั้นล้ำค่าจะสามารถให้เจ้าแม่คำไหลนั้นน้ำตาแตกน้ำตาแตนหนีไปได้หรือไม่ได้
เอาละครับพี่น้องผู้ชมไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยใส่กันมันจะหนาแตกกระจายขับไหลเจอกับประตูทองไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยมีเท่าไรใส่เข้ามาหัวต่อหัวไทยต่อไทยต่างคนต่างเพียนขับไหลกันตีประตูทองเพียนตีโอ้โหมีเท่าไรใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้เสียงลากยาวเหลือเกินคำว่าท่านผู้ชมโอ้โห ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหก็ว่าอย่างนี้นะท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคำไหลคำไหลคำไหลจะเบียดจี้ทันหรือไม่คำไหลจะทันหรือเปล่าประดู่ทองเบียดดิประดู่ทองเบียดดิประดู่ทองเบียดดิแม่คำไหลเบียดจี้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 มาแล้วจ้า
เอาเลยครับมาถึงตรงนี้ดูบอกได้ตอนนี้เจ้าแม่ประดู่ทองพยายามฉีกตัวหนีออกมาแล้วจะหนีไปตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าเจ้าแม่คำไหลพยายามไล่ประกบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกลาตอนนี้ประดู่ทองหนีประดู่ทองหนีประดู่ทองหนีคำไหลบีกีตามแล้วและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย ระหว่างเรือเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นฝ่ายชนะค่ะ